นี่นะคะเพื่อนๆอันนี้ในร้านของเรานะคะ วันนี้จะให้เพื่อนๆมาดูการจัดร้านเนาะ อันนี้คือในร้านนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวกลับกล้องนิดนึงเนาะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นโซนในร้าน อันนี้ในร้านนะคะเพื่อนๆนี่คือบรรยากาศในร้านเรานะคะช่วงนี้ช่วงเช้า8 โมงเช้านะคะเพื่อนๆเราก็ไม่ได้จัดอะไรหรอกค่ะอันนี้เป็นร้านเป็นตู้น้ำนะคะที่เป็นบ้านน้อยอะค่ะเพื่อนๆ เนาะ เราไม่ได้จัดอะไรมากเราก็มันอยู่ข้างในไม่ได้มีใครมาเห็นอะไรกับเราเยอะ นะคะเมื่อก่อนนี้ของป้าใช้เป็นรถเข็นนะคะแบบรถเข็นน้ำเต้าหู้นะคะเราเริ่มแรกด้วยการขายน้ำเต้าหู้นะคะเพื่อนๆด้านนอกนะคะ บรรยากาศด้านนอก นี่ เป็นร้านน้ำนะคะกว้างค่ะเราซื้อมือสองมานี่เป็นบรรยากาศด้านนอก ส่วนนี้เป็นสวนน้อยข้างๆนะคะไว้ลูกค้านั่ง เป็นเต็นท์นะคะอันนี้เพิ่งทำใหม่ได้ไม่กี่วันนะคะเพื่อนๆเราเพิ่งจัดใหม่เมื่อก่อนนี้ก็โล่งๆร้อนๆนี่แหละค่ะ นะคะแล้วก็ค่อยๆมีเงินเราค่อยๆซื้อค่อยๆลงทุนร้านน้ำเราเริ่มต้นจากเงิน 1,000 บาทนะคะเพื่อนๆทีแรกเลยเป็นรถเข็นเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูเนาะ เนี่ยนะคะแล้วก็ซื้อเพิ่มมาทีละนิดละหน่อยค่ะโอเคนะคะ อันนี้นะคะเพื่อนๆนี่คือร้านเก่าเรานะคะเรามีรูปเหลืออยู่รูปเดียวเนาะ เราก็ค่อยๆเริ่มมาค่ะเริ่มแรกเดิมทีเลยเราก็ อันนี้นะคะเพื่อนๆมีนิดหน่อยค่ะมีชากาแฟชาเขียวชาไทยกาแฟโบราณเนสกาแฟโอโก้โอวัลตินหลักๆที่เขากินกันนะคะเพราะเราขายคู่กับน้ำเต้าหู้เนาะ แล้วพอเราเริ่มขายได้แล้วก็ค่อยๆซื้อค่ะเอาของในร้านละค่ะ วันไหนขายดีได้กำไรหน่อยเราก็เอากำไรไปซื้อใหม่ๆก็จะลำบากนิดนึงค่ะเพื่อนๆเนาะใช้ความอดทน ของป้าเริ่มมาตั้งแต่ขายน้ำได้วันละ2 แก้วอะค่ะ2 แก้วแล้วเราก็ขยับขึ้นมาเรื่อยแล้วก็อดทนเอา ขายคู่กับน้ำเต้าหู้ไป จนสุดท้ายเราก็เหลือได้ขายน้ำอย่างเดียวเพราะว่าน้ำเต้าหู้มันเริ่มเงียบเนาะแล้วมันไม่คุ้มทุนนะคะแถวนี้น้ำเต้าหู้ขายไม่ค่อยดีปรากฏว่าน้ำขายดีกว่าป้าเพนก็ป้าก็เลยหยุดแล้วก็มาขายน้ำอย่างเดียว ทุกอย่างที่เห็นในร้านป้าเป็นตู้เป็นทุกอย่างที่มีอยู่ในร้าน ของที่เพิ่มในร้านนี่เราเอาเงินในร้านซื้อหมดเลยนะคะเพื่อนๆ ป้าเริ่มจากเงิน 1,000 บาทนะคะป้าไม่ได้เริ่มจากเงิน 10,000 20,000 บาทแล้วเราไปขายเอาแก้ว 20-30 นะคะ ป้าขายแก้ว 20-30 เริ่มจากเงิน 1,000 บาทแล้วก็ขยับขึ้นมาหา 2,000 3,000 จนตอนนี้เรามีร้าน ที่เป็นตู้เราอยู่สบายไม่ต้องตากแดดตากฝนนะคะเพื่อนๆนะคะ เราค่อยๆเริ่มจากเล็กๆไปก่อนก็ได้ค่ะเราไม่ต้องอย่าไปท้อค่ะขายได้วัน2 แก้ว3 แก้วใหม่ๆนะคะเราก็ค่อยๆปรับปรุงเอาสูตรทั้งหมดที่ป้าได้มาจาก YouTube ทั้งนั้นนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็มาปรับปรุงเอาเป็นสูตรของเราเองนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ ทำเป็นสูตรมาตรฐานของร้านแต่สูตรมันไม่ได้มีอะไรตายตัวหรอกค่ะเพื่อนๆนะคะลูกค้าเขาก็มีกินไม่เหมือนกันนะคะเดี๋ยวเขาก็สั่งเอาของเขาเองหวานมากหวานน้อยอย่างที่เราจะเจอกันนั่นแหละค่ะเนาะเพื่อนๆเนาะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าวันนี้เราจะขายดีกันขนาดไหนนะคะ จ้า
ทำสูตรทำสูตร
คือโชคดีไง แม่น่ะลูกติดยังไม่ติดไอ้คนขายข้าวเหนียวเสือกติด
นั่นแหละวะ
ใช่เขาบอกว่าปล่อยมันไปตามพัฒนาการของมันเล็กน้อย
เออ เองนี่ปล่อยเลยแล้วแต่ครูเถอะวะ
ใหญ่13 14เดี๋ยวมันก็รู้จักเองแหละว่ามันอยากเรียนเก่งมันเดี๋ยวมันก็ไปเก่งตอนนั้นบางคนน่ะ
บางคนมันตั้งใจเนาะ
จ้าไปเก่งตอนม.1 ม.2นู่น
อืม
กาแฟเย็นหนอ กาแฟเย็นสับปะรดปั่น
เอาไม่ไป
ตอนหยิบชามาให้แม่ด้วย
สูตรสองนี่มันเข้มข้นกว่าสูตรหนึ่งหรือเปล่า
อืมใช่ สูตรสองมันเข้มข้นกว่าสูตรหนึ่ง
มันจะแพงกว่ากันด้วย
ไม่รู้ว่าไม่เคยใช้สูตรหนึ่งสักที มันก็มีสูตรสองมาเลยอย่างเงี้ย รุ่นแรกๆเรายังไม่ทันได้ขายว่าเนี่ยไม่ใช่เขา เราชอบแบบไหนลูกค้าก็ชอบแบบนั้น เราชอบสะอาดเขาก็ชอบสะอาดเนาะ
ขนาดตัวเราเราก็อยากสะอาด
ตัวเรายังไม่ชอบอะไรที่มันสกปรกเนาะ ชาเขียวเนาะ
จ้ะ
จ้ะ ฝนมาแล้วเนี่ยเห็นไหม ใช่เม็ดฝนไหมเปะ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  จบเถอะนะถ้ามาตอนเที่ยงนะ
มาแล้วเลยมาแล้ว
มันตกแป๊บเดียว
ไอ้พวกไม่ให้คนออกกันอะน่าโมโหตรงนี้แหละ
ไปชวนเขาปลาเขาพักเที่ยงเขาซื้อของกินหน่อย
นี่จะรีบตกไปทำไมวะ
ตกแป๊บเดียวเราก็ร้อนเอ้าเลย โอ้ยพาลูกโตเป็นสาวแล้วสบายแล้วไม่ต้องทำอะไรไม่ต้อง เอาเลยเลยเหรอ
กำลังเลงว่าเดี๋ยวจะละลายอยู่ว่า
เออสวย
70